อ่ะนั่งลง นั่งลง นั่งลงกินก่อน นั่งลง กินเสร็จแล้วค่อยยืน นั่งลงครับ นั่งลง นั่งลง เอานั่งลง นั่งลง นั่งลงกินก่อน นั่งลงกินก่อนครับ กินหมดแล้วค่อยยืน บรากินไปกินไปตบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้ย นั่งลง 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 กินก่อน เอาตบมือแปะๆเป็นไหมตบมือแปะๆหนูไม่ใช่ไอ ตบมือแบบนี้ อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง คีโตรัสตา เอาอีกไหมอีกไหมครับ คีโตสเฮโดคีโตส คีโตส ฮิฮิ หมดแล้วเอาอีกไหม มายังมีอีก2 อัน นี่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  รอก่อนรอหมามาได้ไหมนั่งรอ หมดแล้วนะทีนี้น่ะ หมดจริงๆแล้วนะทีนี้น่ะ <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งกินก่อนค่อยยืน กินเสร็จแล้วค่อยยืนกินเสร็จแล้วค่อยยืน นั่งก่อน ไหนหมามาดูหน่อย smile smile หน่อยเร็ว smile ยิ้มยังไง smile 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 อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อย กินอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยัง <laughs> อิ่มหรือยัง กินอีกไหม อีกสองชิ้นนี่ไง อีกสองชิ้น อีกสองชิ้น เอาอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งอย่าเพิ่งยืน อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง Now ขี่โต๊ะรัวสตา ขี่โต๊ะรัวสตา กินน้ำไหมกินน้ำดีกว่าอ่ะ เอามาสโค สโค สโค อ่ะสโค สโค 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 เอามาสโค ตัวเองดูดไหมนั่นฮะ สโค สโค เอา สโค อือหือ อืม อืม สโค เอาไปขี่โต๊ะรัวสตาเอากินอีกไหมเอา เอาขี่โต๊ะรัวสตา มาม่าเอาไปล้าง เอานั่งรอมาม่าได้ไหมนั่งรอ มาม่าล้าง เอานั่งรอมาม่าก่อนมาม่าคลีนนิ่ง นั่งรอก่อนนะครับ รอก่อนนะ นั่งรอมาม่านะ นั่งรอมาม่านะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ขี่โต๊ะขี่โต๊ะเอายืนขึ้นได้ทีนี้ยืนขึ้น มาม่าให้ยืน ยืนขึ้น ยืนขึ้นทีนี้นะ มา ขี่โต๊ะรัวสตา